บอกเลยว่าชุดระดับ Honor อันนี้นั้นสวยมาก และแล้ว patch ใหม่ก็มาจนได้นะครับ patch Vampire แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับ patch ใหม่เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นดีกว่าก็คือ spoil ของชุดทองทั้ง 2 เซตและชุดทองระดับ Honor พร้อมกับรถ Volkswagen ใช่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เอาล่ะ แน่นอนนะครับ เราจะต้องมาเริ่มจากทางด้านของตัวชุดระดับ Honor กันก่อนดีกว่า บอกเลยว่าชุดระดับ Honor อันนี้นั้นสวยมากแบบมากมากเลย ดู detail นั่นสิ อันนี้คือตัวปืนนะ คือปืนถามว่าเท่ไหมมันก็เท่แหละ มันคือ M7 นะครับ ยังไม่เห็นแบบรูปร่างลักษณะ ของตัวเอฟเฟกต์ต่างๆ นานาอย่างชัดเจนนะ ยังไม่เห็นแต่ ตัวปืนเห็นแล้ว โอ้โห ดูดิ สวยมาก และระดับ Honor ก็น่าจะมีอยู่ 2 รูปแบบของตัว skin นะครับ ก็คือแบบ skin อีกแบบนึง และ skin แบบปกติ แต่ถ้าเกิดเรามาดูทางด้านของตัวชุดเท่มาก สวยมาก ไม่รู้ว่าเคียวนั้นจะเป็นแอนิเมชันเฉยๆหรือเปล่า หรือจะมีให้ใช้ แต่คาดว่าก็คงไม่มีให้ใช้หรอก เพราะมันน่าจะยาวเกินไป แต่มันเท่นะ ถ้ามีนี่เจ๋งเลย ส่วนม้าแน่นอนครับ มาให้ใช้ใน patch นี้แน่นอน เพราะในอีเวนต์นี้มีม้าให้ขี่เนาะ อย่างที่ผมเคยได้ spoil ไป อันนี้น่าจะเป็นพวกไพ่ยิปซีที่ให้โยนเล่นณเกาะเกิดนะครับ แต่หน้าตาแบบกึ่งกึ่งเอลฟ์เนาะ แต่ก็แบบเท่จริงชอบมาก Volkswagen บอกเลยว่าน่าสนใจมาก เพราะมีหลายสีหลายคันมาก อันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองอมทอง ไม่แน่ใจว่าจะทองหรือเปล่าในเกม แต่น่าจะคันปกติหรือเปล่าสีเหลือง เป็นไม่ได้สูงนะ อันนี้น่าจะเป็นพวกคันพิเศษต่างๆ นานานะครับ อันนี้ก็น่าจะปกติ แต่จะเป็นแบบเปิดประทุนได้ละมั้ง อันนี้ก็พิเศษเท่นะ ผมชอบลายอะไรอย่างงี้มากเลย เพราะในเกมนะตอนเนี้ยไอ collab ต่างๆนานายังไม่มีลายแบบ comic หรืออะไรแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย แต่ Volkswagen น่าจะเป็นคันแรก ๆ ที่มี มาทั้งหมด 4 คันนะครับ น่าจะโมเดลละ 2 skin นะครับ ก็น่าสนใจน่าสนใจ โดยเฉพาะไอตัวคันพิเศษนั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคันไหนบ้างนะ เพราะตอนนี้ยังงงๆอยู่
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออี
ส่วนชุดทองที่จะมาใน patch นี้นะครับ มีทั้งหมด 2 เซตด้วยกัน อันนี้น่าจะเป็นเซตแรกนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เซตของตัว Vampire ที่มาพร้อมกับปืนอัปเกรดคอ ถามว่าเท่ไหม เท่อยู่นะ ก็สู้ Honor ไม่ได้หรอกเอาตรงๆสู้ Honor ไม่ได้ แต่ก็เท่อยู่ ตัวปืนก็ใช้ได้ ปืนล่าหมาป่า เท่นะค่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง และ trailer สุดท้าย trailer ของตัวชุดทองอันที่ 2 เซตหมาป่านะครับ ที่มาล่าแวมไพร์ ก่อนหน้านี้เราดูแวมไพร์ล่าหมาป่าแล้วใช่ไหมนี่คือหมาป่าล่าแวมไพร์และใช่ครับ อันนี้เป็นปืนอัพเกรดนะกระบอกที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย ถามว่าเท่ไหมเท่อยู่นะ ถ้าเกิดใครที่ชอบเล่น ARK ไม่ควรพลาดเลยครับ น่าจะมีเอฟเฟกต์ที่ น่าจะดุดันอยู่ และแถมกล่องศพสวยอยู่นะ เป็นเหมือนถ้วยลาวานะครับ ใช้ได้ และตัวชุดไม่แน่ใจว่าสามารถเปลี่ยนร่างได้หรือเปล่า เพราะเหมือนที่มีการหลุดออกมาก็คือชุดจะเป็นรูปร่างลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ไม่แน่นะ อาจจะมีลูกเล่นใหม่ในการเปลี่ยนหัว เปลี่ยนร่างก็เป็นไปได้ ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับตัวชุดทองใหม่หรืออาจจะเป็นตอนแปลงร่างเป็นหมาป่าวะ ใช่ก็เป็นไปได้ และนั่นคือทั้งหมดของสปอยในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันด้วย และถ้าเกิดชอบอย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ